ที่นอนของมันนะ เพราะมันมาเช่าอยู่อ่ะมันซื้อที่นอนมานอน แต่พอมันย้ายแล้ว มันยังไม่ทันจะย้ายที่นอนเลยนะ มันมาดูอีกทีจะมาขนที่นอนที่นอนของมันไม่เจอ มันบอกว่าแม่คำขุนขโมยที่นอนของมันโอ้ยมีเรื่องมีราวขึ้นลงขึ้นศาลทุกคนเอ้ยนะวุ่นวายมากทะเลาะกันไปหมดนั่นแหละนะ มันเลยต้องไปเป็น อะไรนะปอยอึ่งเต่างอยนะ มันจะเป็นเตาปอยโอ้ยมา คือคนนี้คนแรกเลยที่มันแบบ เราจะเห็นถึงว่า toxic มนุษย์ toxic ที่มัน ออกฤทธิ์ออกพิษเร็วมากนะ คนอื่นมานานกว่าจะไม่ดังได้ดังใจก็ถอยไป ไม่ได้ดังใจก็ต่อว่าลุงออกไปก็นานพอสมควรแหละ แต่คนนี้มาแบบไวเกิดเรื่องไวมากเราบอกโหไม่เคยเห็นเลยนะ แสดงถึงความ โหแบบใครจะไม่ไหวอะนะ มาก็แบบแผงฤทธิ์เลยอะทุกคนนะอ่ะอันนี้ต้องยอมรับเลยนะ อยู่ได้ไม่กี่เดือนออกจากลุงไปเลยนะ พอออกจากลุงไปแซนก็ไม่ได้ไปติดตามว่ามันไปอยู่กับใครไปอยู่กับนางหวายไหมไม่ได้ติดตาม แต่ที่แน่ๆไม่น่านะเพราะนางหวายแซนไม่ได้ไปติดตามยูทูบข้างนางหวายแซนไม่รู้จักขอยอมรับเลยนะแม้แต่ จันสีแซนยังไม่รู้จักเลยนะแซนรู้จักโหระพาแซนรู้จัก ใครอีกอะ อะไรอะยายทีเออะ ยายสายตานะ ตอนนี้หายไปไหนเราไม่รู้นะ ตอนนั้นที่รู้จักนะ จากนั้นก็ ไม่รู้จักใคร เพราะแซนอยู่แต่สี่กอจริงๆ แซนไม่ตาม YouTube สายนอก สายนอกของผังพอตอมีคุณธนันมีใครหลายคนที่อยู่รอบนอกแซนไม่รู้จักแซนเพราะแซนไม่ได้ไปดูอะนะแซนจะติดตามติดแงกอยู่ที่สี่กอวันนี้ใครไปขุดปูขุดปลารู้หมดเออนั่นแหละนะแต่สายนอกทำอะไรแซนไม่รู้นะเลยไม่รู้ว่านางปอยอึ่งเนี่ย มันออกจากลุงไปมันไปอยู่เต่างอยแล้วมันไปรู้จักอะไรใครบ้างมันเข้ามันเป็นกลุ่มไหน มันเป็นกลุ่มของนางหวายไหมเราไม่รู้เลยตอนนั้นนะที่แน่ๆนะ ลุงก็ไม่ได้มันออกไปเพราะทะเลาะกับ YouTube ด้วยกัน เพราะทะเลาะกับคนนั้นคนนี้แต่เท่าที่แซนรู้มันไม่ได้ทะเลาะหรือไม่ได้อะไรกับลุงนะ แต่มันไปร้องเรียนลุงเนี่ยแหละนะ เพราะตอนนั้นลุงกำลังจะเริ่มสร้าง ออฟฟิศลุงจะสร้างออฟฟิศตอนแรกออฟฟิศป้าจะไปสร้างตรงโน้นที่เมื่อก่อน ตชเอาเป็นเถียงนาน้อยนั่นน่ะ ตรงโน้นนะที่มุมโน้นนะมุมที่ติดฝายน้ำนู่น แต่พอดีทำไปทำมาลุงก็มาสร้างตรงนี้นะตั้งที่เป็นสองชั้นน่ะนะแต่มันเป็นครอบเสาไฟฟ้าไปนะ ถ้าลุงสร้างครอบรั้วบ้านเนี่ยมันจะดูในอยู่เสาไฟฟ้าจะอยู่ในรั้วบ้านเลย แล้วมันไปร้องเรียนบอกว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยคุณจะเอาไปเป็นของคุณไม่ได้ มันก็ไปร้องเรียนลุงจนลุงก็ถอนไปเลยนะถอนไปเลยไม่มันหมดเรื่องหมดราวนะ ที่มันไปร้องแต่ละอย่างเนี่ยนะ ถ้าจะเป็นจริง ๆ อ่ะ ถ้าเรา เอาคืนน่ะ ก็คือเอาคืนได้สองอย่างเลยนะ มันร้องเสาไฟนะเสาไฟหลายหลายบ้านอาจจะไม่มีโอเค เราไม่เอาคืนตรงนี้ แต่ถ้ามันร้องเรียนเจาะน้ำบาดาลเนี่ย แต่ละบ้านก็เจาะกันหมดแหละ เราก็เอาคืนได้ ชาวบ้านก็เดือดร้อนเหมือนกันตอนนั้นนะ แต่ลุงทำไหมลุงไม่ทำลุงเหมือนอีหวายไหมที่มันเดือดร้อนกูจะไม่เดือดร้อนคนเดียวกูเอาโทษคนอื่นเดือดร้อนด้วยเพราะคนอื่นก็เจาะเหมือนกันลุงทำไหมลุงไม่ทำนะน้ำบาดาลสามหลังคาล้ำมาแค่ไม่กี่เซนเองทุกคนไปดูเลยตอนนี้อะนะมันก็ไปร้องเอาไม้บรรทัดไปวัดบ้านได้เลย ยังไม่เท่าไม้บรรทัดเลย แค่กี่เซนเองนะฮะนี่ถ้าลุงอ่ะ บอกว่าเออกูก็จะไม่ล้ำคนเดียวแค่กี่เซนกูก็จะไม่ล้ำคนอื่นที่มันล้ำไปกว่ากี่วาเนี่ย กูจะเอาด้วย พวกชาวบ้านก็เดือดร้อนเหมือนกันนะมันเนี่ยมันร้องคือแซนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไปร้องลุงนะทำไมถึงไปร้องลุง เพราะอะไร เพราะลุงไม่ได้ปะทะหรือไม่ได้ไม่ได้ดังใจจากลุงโดยตรงนะ อย่างไอ้มุสาอย่างคาราเต้อย่างหลายๆ คนที่ออกไปคือไม่ได้ดังใจ อย่างป้าถอถุงสหายอินป้าสองซาวสหายที่ออกไปคือไม่ได้ดังใจโอเคนะ แต่นางปอยอึ่งเซนไม่ทราบว่ามันไม่พอใจหรือไม่ได้ดั่งใจอะไรกับลุง เพราะมันอยู่ในตีกะเวลาที่ตื้นสั้นมากนะพอมีประเด็นที่ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะปอยอึ่งมันเงียบไปพักใหญ่หลังจากที่เงียบเงียบไปพักใหญ่ มันจะมีฮือฮาตอนที่มันเข้ามาช่วงที่นางหวายโดนป่าหวายนี่แหละนะมันก็เริ่มมีตัวตนขึ้นมาอีกมาไม่รู้ว่าก่อนหน้ามันมีตัวตนอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งที่เราไม่สนใจ แต่ตอนนี้ที่แทนเห็นว่ามันมีตัวตนคือมันเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของทนายอีควายซัง มาคอมเมนต์ในช่องของไอปาลิวกิวของนางหวายนะ แล้วก็สนิทกันจนเป็นแบบนี้นะฮะจากนั้นก็โหนะเหมือนจะร่วมมือกันทำโน่นทำนี่ ถ้าเรามารู้ทีหลังหรือวันที่เรามารู้ว่าเช็ดหลุด เราก็คือรู้เลยว่าพวกเขาอะนะร่วมมือกันทำอะไรไม่ดีบ้างนะคะอย่างเช่นนางบานเบอร์ร้องเรียนออนไลน์นะร้องเรียนออนไลน์ก็ถือว่าเป็นพลเมืองดีร้องเรียนสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตัวเองร้องเรียนออนไลน์ ถ้าอยากเป็นพลเมืองดีตัวเองต้องมีหลักฐานครบนะที่ไม่สามารถจะแบบว่าฉันรู้อะไรเยอะ ฉันไม่สามารถจะเงียบได้ละ คือมันผิดนะ มันเป็นอะไรที่ผิดนะ ฉันจะต้องเป็นพลเมืองคนพลเมืองดี ฉันจะไม่ให้ใครมาทำลายป่าแบบนี้โอเค อันนี้ยังไม่มีอะไรครบเลย แต่คุณอยากจะกลั่นแกล้งเขา พยายามที่จะหาเรื่องให้ไปฟ้องร้องคนนั้นคนนี้ ไปร้องเรียนคนโน้นคนนี้ นี่คือไม่ใช่พลเมืองดีนะ การที่พวกคุณมีแชทลับหลังบ้าน เราเห็นถึงความ คิวเรียกอะไรอ่ะ คนละยำ ยำวุ้นเส้นยำปลาหมึกคนละยำนะ เราก็รู้แล้วนะว่าพวกคุณวางแผนจะทำอะไร ใครเป็นยังไงเราเห็นได้ชัดเจน ก็เลยเป็นที่มาของ นางหวายไม่เอานางปอยอึ่งและพูดแบบเรากระดาก คือเรา ทุกคนเป็นเหมือนแซนไหม เหมือนว่าเราพูดตอนนี้ว่า เออเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้นะดูหูอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอมารู้ทีหลังหรือเขามาจับไตได้ทีหลังว่าเราไม่จริงใจหรือว่ามีผลประโยชน์อุ้ยคนแบบนี้ฉันไม่อยากคบหรอก คือเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือพูดกับกันแซนไม่กล้าแล้วนะ ถ้าจะเป็นแซนจริง ๆ นะ ถ้าแซนมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแซนไม่พูดถึงดีกว่า เออเมื่อก่อนเยินยอมึงยิ่งกว่าอะไรดี วันนี้กูมาเตะมึงลงเหวลงหลุมเลย ไม่เห็นไม่ทำ ถ้าจริง ๆ แล้วเราก็จะไม่พูดถึงเลยดีกว่า เพราะมันเหมือนคนสับปรับสองอะไรอ่ะ คนสับปรับสองหน้าไหว้หลังหลอกหรือเปล่า ก็เหมือน พูดไม่เหมือนกันน่ะ ตอนนั้นยังเขายังดีดีตอนนี้อะไรอ่ะ นะนางหวายไง ไม่คบคนไม่จริงใจอ่ะ ใครจะคบก็คบไม่คบหรอกเอามันก่อนนัดเขาไปกินข้าวโน่นนี่นั่น อันนี้ก็คือ อันนี้พูดตามความจริงนะ ได้ว่าจะไป เห็นถึงโอ้ย นางปอยอึงไม่ผิดหรอกโน่นนี่นั่น เราพูดตามความเป็นจริง จริง ๆ แล้วคนที่ไปนัดก็คือนางหวายเองนะ คือทุกคนน่ะ ทุกคน เวลามีอะไรอ่ะ มันง่ายมากนะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เดี๋ยวเวลาก็จะให้เห็นเราเห็นชัดเองว่าใครเป็นยังไง อย่างเช่นปอยอึ่งวันนี้ณวันนี้นะ คือตัวเองตั้งแต่เข้าเหยียบมาบ้านสี่กอทำอะไรดีบ้างนะไม่เคยดีเลย มีแต่จะมีประเด็นไปช่วยวัด ตอนแรกทำไมถึงเข้าไปช่วยวัดแซนยังไม่เข้าใจเลยนะตอนนี้แซนยังอาจจะลืมไปนะว่าเข้าไปยุ่งในวัด วัดนั้นวัดกวนบุญหรือวัดขัวสูงฉันจำไม่ได้วัดที่มีไม้แย่ๆนั่นน่ะนะก็โหแรกเข้าไปได้ยังไงวัดนั้นแซนก็จำไม่ได้น่าจะมี FC ให้เงินไปช่วยวัด แล้วก็เลย เขาเรียกอะไรอ่ะโหไปอยู่เหมือนอยู่วัดเหมือนอยู่บ้านเลยอะไรทำนองเนี้ยอยู่วัดจนเขาบอกว่ามีอะไรกับเจ้าอาวาสอะไรทำนองเนี้ยเพราะตัวเองอยู่ตรงนั้นประจำเกินไปอ่ะนะวัดมันไม่ใช่ที่เข้าที่ออกของผู้หญิงที่จะอยู่